เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงจืดหมูสับวุ้นเส้น ใส่ผักโขมค่ะ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ เห็ดฟางค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มาทำแกงจืดหมูสับวุ้นเส้นค่ะทุกคน ใส่ผักโขมค่ะ อันนี้เห็ดฟาง เต้าหู้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วค่ะ เราใส่รสดีลงไปค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ใส่หมูวุ้นเส้นลงไป ใส่เห็ดฟางลงไปค่ะ เดือดนะคะทุกคน เนี่ย เราจะใส่ผักโขมลงไปค่ะ เราจะใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เต้าหู้ไข่ ใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ เมนูง่ายๆ ค่ะทุกคน แกงจืดหมูสับวุ้นเส้นใส่ผักโขมแล้วก็เห็ดฟางค่ะทุกคน เต้าหู้ด้วย แกงจืดค่ะทุกคน แกงจืดผักโขม ใส่หมูสับ เห็ดฟาง เต้าหู้ค่ะ